เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเมืองไทยเมืองเกษตร วันนี้พามากันที่ สวนทุเรียนลุงนิรันดร์ตำบลกระแจะอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี สวนแห่งนี้เขาว่ากันว่าใครที่อยากรู้เรื่องทุเรียนต้องมาพูดคุยกับลุงนิรันดร์เรื่องหลักการทำทุเรียนให้สมบูรณ์ ออกดอกดี ต้นไม่โทรมและให้ผลที่ได้ราคา ด้วยหลักดูแลทุเรียนแบบ3ผลัด3ฤดู ที่ลุงนิรันดร์ใช้การศึกษาและทดลองเองกับรายการวันนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ผมขอรายงานตัวว่าผมชื่อนายนิรันดร์ระงับใจ เป็นเกษตรกรอยู่ที่ตำบลกระแจะอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีปัจจุบันนี้อายุ60ปีแล้วครับทำเกษตรเป็นชาวสวนมาประมาณมากกว่า40ปีแล้วครับก็หลักๆก็เป็นทุเรียนเป็นพืชหลัก เป็นรายได้หลายปี แต่คุณลุงมีอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งก็คือทำสวนมะละกอ แล้วก็เพาะต้นกล้ามะละกอคือพื้นที่แปลงนี้ทั้งหมด17ไร่ คุณลุงรับมามรดกจากพ่อแม่มานะ เดิมแรกเริ่มเดิมทีก็ที่ตรงนี้ ในยุคที่ยังไม่ได้เป็นสวนทุเรียน ภูมิหลังของเขาก็เป็นพืชไร่ก็คือมันสำปะหลัง มีการปลูกมันสำปะหลังมาอย่างต่อเนื่อง แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งอาชีพนั้นไม่ไหวก็หันมาทำสวนผลไม้ คิดว่ารายได้จากสวนผลไม้มันจะดีกว่าการทำไร่ครับแรกเริ่มเดิมทีแปลงนี้ปลูกพริกไทยก่อน ปลูกพริกไทยมาประมาณ10ปีแล้วหลังจากพริกไทยเสื่อมสภาพก็กลับมาเป็นทุเรียนแล้วก็ในระหว่างที่เราไม่มีรายได้จากพืชหลักของเราเราก็ใช้พืช อายุสั้นเช่นมะละกอบ้างกล้วยไข่บ้างเพื่อเป็นการเลี้ยงครอบครัวพอสุดท้ายทุเรียนมีผลผลิตเก็บมีรายได้เข้ามาไอ้พืช2อย่างชนิดนั้นก็หมดไปโดยปริยายเราก็รู้กันอยู่นะว่ามันสำปะหลังเนี่ยมันเป็นพืชไร่ที่กินอาหารเยอะมากมันจะทำลายระบบ ดินระบบนิเวศของดินเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่เราจะกลับมาทำสวนผลไม้จากพริกไทยมาเป็นทุเรียนเนี่ยเราจะต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินใส่อินทรีย์วัตถุแล้วก็ ทำเป็นอะไรคือไม่เปลือยดิน ไม่เปลือยดินใช้วัชพืชเป็นปุ๋ยพืชสดด้วยแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ทุกอย่างเพื่อเติมในสิ่งที่เขาขาดไปอันเนื่องมาจากพวกมันสำปะหลังมันกินไปจนดินจนเราจนไม่มีอินทรีย์วัตถุเลย ก็ใช้เวลานานเป็นเวลาประมาณมันไม่ต่ำกว่า 6-7 ปีกว่าดินจะกลับคืนสู่สภาพที่ทุเรียนสามารถเจริญเติบโตได้เพราะพื้นฐานตรงนี้เป็นดินทรายนะไม่ใช่ดินร่วนปนทรายหรือไม่ใช่ดินแดงจะเป็นดินทราย 100% เลย ก็มีการลองผิดลองถูกเชื่อตามเขาบอกเขาเล่าเชื่อตามรุ่นคนรุ่นปู่ย่าตายายต่างๆมานานามานานับประการนะครับแล้วก็จะมาเริ่ม ที่เริ่มจับประเด็นได้ก็คือ ดินต้องประกอบด้วยอินทรีย์เราก็ศึกษาค้นคว้าอ่านจากหนังสือบ้างจากคณาจารย์บ้างจากการประชุมสัมมนาบ้างว่าดินต้องมีอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำจาก 4% ตรงนี้แหละจึงเป็นบรรทัดฐานให้เราอะไรที่มันเป็นวัสดุปรับปรุงดินเช่นปุ๋ยขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ทุกอย่างหามาใส่ แต่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควร ทุเรียนที่มันจะเจริญเติบโตได้ ทุเรียนเป็นพืชที่บุคคลเขาเป็นพืชอนามัยมากๆเพราะฉะนั้นการเติมอินทรีย์วัตถุเป็นพวกปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยมันเติมเข้าบางครั้งเราคิดว่ามันเป็นบวกสุดท้ายมันก็กลายเป็นลบจนได้ เพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าปุ๋ยคอกต่างๆไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้เป็ดขี้วัวเนี่ยซึ่งมันเป็นปุ๋ยคอกสด พอใส่มากๆเข้าเนี่ยสุดท้ายมันจะกลายเกิดแก๊สไข่เน่า อันนี้มันเป็นข้อมูลของนักปัตตภีที่ลุงไปได้ไปศึกษาไปค้นคว้ากับเขามานะ คือถ้ามันเยอะเกินปุ๋ยพวกนี้มันจะก่อให้เกิดจุลินทรีย์ดินบางอย่างที่มันมีผลต่อระบบการเจริญเติบโตของทุเรียนเช่นไฟทอปธอราหรือฟิวซาเรียม ตอนหลังๆลุงก็ปรับเปลี่ยนมาจากปุ๋ยคอกสดมาเป็นพวกปุ๋ยหมักบ้างปุ๋ยอินทรีย์บ้างซึ่งปุ๋ยพวกนี้มันจะย่อยสลายแล้ว มันจะไม่ทำปฏิกิริยากับต้นไม้ของเรา แรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้โอเคกับอาชีพนี้เท่าไหร่ นะอันนี้บอกตรงๆว่าแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้โอเคกับอาชีพนี้เท่าไหร่หนึ่งลุงไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาเพราะนั้นลุงจึงจบแค่ประถม6มันก็เหมือนกับ ไปไหนไม่รอดแล้ว ก็จำเป็นจะต้องรับช่วงอาชีพนี้ต่อจากพ่อจากแม่ เจอปัญหาล้มลุกคลุกคลานปลูกแล้วไม่โตโตแล้วไม่ผ่านเรื่องต้นตาย นานาปัญหาไม่ออกดอกไม่ติดลูกติดแล้วลูกร่วง จึงพยายามคืองี้ คุณลุงมีจุดแข็งอย่างคือคุณลุงเป็นคนชอบฟังและชอบอ่าน ฟังกับอ่านตรงไหนเขามีสัมมนา คือทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นสายราชการสายนักธุรกิจสายบริษัทลุงจะไปหมดเลย ลุงจะไปหมดเลยไปแล้วก็เอามาทำเอามาปรับปรุงเอามาใช้ทดลองด้วยตัวเองบางครั้งที่ลุงจะเรียกตัวลุงเองว่าลุงน่ะเป็นทั้งหน่วยกล้าตายและเป็นหน่วยกล้าอาย ผิดผิดถูกถูกลองมาหมดจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งดินลุงเริ่มดีขึ้นดีขึ้นจากที่ลุงเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นะลุงก็ทำตรงนั้นเดินทางเดินแนวทางอย่างนั้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งทุเรียนลุงจะเริ่มดีขึ้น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  สรุปแล้วคือ เราต้องทำบ้านของต้นไม้ให้น่าอยู่ เหมือนกับที่เราทำบ้านของเราให้สะอาดให้มีมลภาวะให้ไม่มีสารพิษอะไรเงี้ย ต้นไม้ก็เหมือนกันต้นไม้ก็ชอบที่จะอยู่บ้านคือดินของเขาอะแบบสะอาดปราศจาก พิษภัยต่างๆจากจุลินทรีย์ที่มันเป็นฝั่งข้างอาธรรมเนาะ ใช่ อาชีพเกษตร ถ้าใครก็ตามที่อยู่ในอาชีพเกษตรแล้วเนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องอันดับแรก ก่อนอื่นใดนะก็คือ สภาพจิตใจกำลังใจความมานะความอดทนเพราะอาชีพนี้มันจะต้องอยู่กับสายลมแสงแดด มันต้องอยู่กับความเหน็ดเหนื่อยตรากตรำบางครั้งบางช่วงบางตอน แต่ ในลบมันจะมีบวก อาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ได้เปรียบจากอาชีพอื่นๆตรงว่าเราอยู่กันแบบเป็นสังคมครอบครัว พ่อแม่ลูกเราจะนั่งกินข้าวพร้อมกันทุกวันเพราะฉะนั้นความมีปฏิสันถานต่างๆสังคมต่างๆในครอบครัวมันจะดูอบอุ่นแนบแน่น อันนี้คือจุดดีของอาชีพเกษตรแต่จุดเสียอย่างที่ลุงเล่าแต่ถ้าเรารักจะเป็นอาชีพเกษตรนะเราลำบากตรงนั้นเราเหนื่อยตรงนั้นเราร้อนเราหนาวตรงนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่เราได้คือเราได้ความอิสระ เราจะทำ จะข้ามจะตื่นเช้าจะข้ามเที่ยงจะหยุดมืด แต่พออีกวันเราเสร็จแล้วเราอาจจะได้พัก ได้ไป ได้สังคมกับ ญาติพี่น้องหรือคนรู้จัก เนี่ยตรงเนี้ยมันจึงกลายเป็นเสน่ห์จึงซึมซับมาเรื่อยๆจึงคิดว่า รักและพอใจในอาชีพนี้แล้วสิ่งที่ลุงเป็นจุดแข็งของลุงนะลุงเป็นชาวสวนตัวเล็กๆครอบครัวลุงเล็กๆที่ดินทำมาหากินลุงก็มีประมาณรวมๆแล้วประมาณ40ไร่ เพราะฉะนั้นลุงทำกันเองในครอบครัวลุงจะจ้างลุงจะหาแรงงานเป็นแรงงานเสริมข้างนอกบางช่วงบางตอนที่ลุงทำเองกันไม่ได้ นี่คือจุดแข็งคือ ลุงพึ่งพาตัวเอง ลุงทำสวนแบบพึ่งพาตัวเองเพราะนั้นต้นทุนลุงจะไม่สูงมากคือจู่ๆถ้าเราจะพูดว่า เราจะไม่เท้าความหลังกลับไปเลยแล้วเราจู่ๆว่าวันนี้ฉันจะทำดอกฉันจะใส่ปุ๋ยฉันจะรดน้ำฉันจะฉีดนู่นนั่นนี่นะอันนั้นชาวสวนที่ฟังอยู่ตามอยู่จะไม่ได้เลย ถ้าลุงจะพูดแบบนั้นมันถือว่าลัดขั้นตอนไปอย่างชนิดที่ว่า มัน เอานะจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะแต่ลุงจะขอเท้าความกลับว่าการทำสวนผลไม้เนี่ย ลุงจะเริ่มคำว่าใน1ปีมันจะมี3ฤดู ต้นไม้ใช้ประโยชน์ ทั้ง3ฤดูเนี่ยในลักษณะที่แตกต่างกัน ตามลุงมานะ ใน3ฤดูเนี่ยต้นไม้จะมีการดำเนินกิจกรรมในต้นไม่เหมือนกัน ลุงจะขอเริ่ม ตั้งแต่ ต้นฤดูฝน นะว่าตัดทุเรียนเสร็จเราจะต้องทำอะไร แล้วเดี๋ยวมันจะวนกลับมาอีตรงนี้ต่อไปอีกแล้วมันจะครบในรอบ3ปีของในรอบ3ฤดูของเขา ตัดลูกเสร็จสิ่งที่ชาวสวนจะต้องทำ นะครับก็คือ เขาเลี้ยงลูกมาประมาณทั้งดอกรวมลูกแล้วประมาณ6เดือน ทุเรียนจะต้องมีความอ่อนเปลี้ยเสียกำลัง ซ่อมมันจะต้องมีส่วนที่สึกหรอในโครงสร้างทุกๆเซลล์ของเขาเพราะนั้นสิ่งที่ชาวสวนจะต้องทำคือ ใส่เติมความสมบูรณ์ให้กลับขึ้นไป ด้วยการให้ปุ๋ยตัดแต่งกิ่ง กระตุ้นใบ แล้วก็เลี้ยงใบเลี้ยงดูแลรักษาศัตรูไปจนกระทั่งถึงผ่านไปอีกประมาณเกือบ2เดือนทุเรียนจะต้องการกระตุ้นแตกใบ2กระตุ้นแตกใบ2ทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะลุงขออธิบายรายละเอียดอีกนิดนึงว่า ทำไมบางคนทำ3ใบบางคนทำ2ใบมันมี2เคส คนทำ2ใบคือคนที่ทำต้องการทำนอกฤดู อันนี้ความสามารถประสบการณ์ต้องเยอะ การทำ2ใบเพื่อให้ได้มาซึ่งทุเรียนนอกฤดูอันนำมาซึ่งราคาไง มันจะมีการจัดการที่ไม่เหมือนกันกับทุเรียนนอกทุเรียนในฤดูนะถ้าเราผ่านจาก2ใบมาโอเคถ้าเราไม่ทำสารถ้าเราขอพูดข้ามไปอีกขั้นตอนว่าถ้าเราไม่ได้ทำสารนอกฤดูเราจะต้องทำใบอีก1ชุด ตามธรรมชาติของเขา ซึ่งใบที่3เนี้ย มันก็จะอยู่ในราวเดือน สิ้นกันยา แล้วก็เดือนตุลา ทั้งเดือน ใช้อายุใบ3ประมาณ 45-50 วันใบเขาจะแก่เข้ม ทีเนี้ย มันจะสอดรับ นี่เข้าฤดูหนาวแล้วนะ อันนี้ตุลาพฤศจิกานี่มันจะเข้าฤดูหนาวคือกำลังตอนนี้แล้วนะ ใบ3ตอนนี้แล้วเพราะนั้น คนที่ไม่ได้ทำสารก็จะต้องมากำหนดแผนการผลิตตอนนี้แหละในเรื่องของการจัดการเรื่องการใส่ปุ๋ยเร่งดอก ในเรื่องของการสะสมทางใบ ในเรื่องของการจัดการน้ำ พอทั้ง3ส่วนนี้เสร็จ สิ่งที่ชาวสวนจะต้องนั่งรอ ก็คือ สิ่งเร้า สิ่งเร้าคืออะไรสิ่งเร้า ถ้าเป็นชาวสวนทุเรียนจะเข้าใจครับถ้าเรียกสิ่งเร้าจะรู้ว่าสิ่งเร้าคือดินฟ้าอากาศ หรือลมหนาวที่พัดเอาความแห้งมาเอามากระทบ จากทุเรียนที่เรา ใส่ปุ๋ยรดน้ำหรือสะสมอาหารจนกระทั่งสภาพต้นมีความพร้อมสิ่งเร้าลงมาปั๊บ จะเกิดอารมณ์ในการออกดอก พอจะเกิดในอารมณ์ในการออกดอกถ้าเฮดลงหนาวมาลมมาอากาศอุณหภูมิต่ำปั๊บเนี่ย เป็นธรรมชาติของต้นไม้อยู่แล้วที่เขาจะต้องเข้าสู่สภาวะของการขยายพันธุ์ ก็คือการออกดอกนั่นแหละ นะทีนี้เราในฐานะชาวสวนเราจัดการมาดีเตรียมต้นมาดีใส่ปุ๋ยรดน้ำมาดีเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำในจังหวะนี้คือการชักนำอย่างไร ชักนำมันมีขั้นตอนอย่างไร ชาวสวนจะต้องทำแบบนี้คือพอหนาวลงมาในระดับหนึ่งทุเรียนรับสัมผัสกับความเครียดในระดับหนึ่งสิ่งที่ชาวสวนจะต้องจัดการก็คือเรื่องของน้ำ ในการเลี้ยงน้ำในตอนเฮดลงในตอนหนาวลงเนี่ยชาวสวนจะต้องมีการเลี้ยงน้ำในลักษณะประคับประคองให้ตาดอกไม่สลายไม่เสื่อมไม่แห้งไม่ฝ่อไม่แดง ไม่ฝ่อไม่แดงในการเลี้ยงน้ำไม่เยอะ ไม่เยอะไม่น้อยไม่เยอะไม่น้อยถ้าเยอะเกิน ตาดอกที่พัฒนามาจะกลายเป็นใบ ถ้าน้อยเกินตาดอกที่พัฒนาออกมาก็จะแห้ง เนี่ยตรงนี้เป็นงานท้าทายแล้วนะ ชาวสวนตอนนี้เป็นงานท้าทายขึ้นดำหน้าดำคร่ำเครียด ใครเป็นกูรูก็วิ่งหาวิ่งโทรวิ่งปรึกษากัน นะฮะ ส่วนมากถ้าเป็นคนรุ่นลุงเนี่ยก็จะมีประสบการณ์แต่ส่วนมากถ้าเป็นน้องๆที่รับมรดกจากพ่อแม่เขาก็ยังไม่มีประสบการณ์ซึ่งปัจจุบันนี้คนรุ่นนี้ 90% คือเป็นนักศึกษาที่เป็นผู้ที่มีการศึกษาเรียนจบมาซึ่งไม่ได้พื้นฐานไม่ได้รับประสบการณ์ตรงนั้นมาก็จะต้องมาเรียนรู้จากคนรุ่นเก่าๆอย่างลุงนี้แหละ
เรียกได้ว่าประสบการณ์การทำสวนทุเรียนของลุงนิรันดร์ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ที่ลุงได้เรียนรู้จากหลากหลายที่รวมทั้งความรู้ที่ได้จากการลองผิดลองถูกจนทำให้ลุงสามารถทำความเข้าใจสรีระของต้นทุเรียนถึงธรรมชาติของต้นว่าขาดอะไรและต้องการอะไรจึงทำให้วันนี้สวนทุเรียนรวม 40 ไร่ของลุงประสบความสำเร็จ จนสามารถเป็นวิทยากรด้านการทำทุเรียนให้ความรู้แก่เกษตรได้อีกด้วย ทีนี้ เราไปดูการลงแปลงดูแลสวนทุเรียนของลุงนิรันดร์กันครับว่ามีวิธีดูแลยังไงไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้ลุงจะพามาดู สภาพใบทุเรียน ต้นที่สามารถให้ดอกเราได้ว่าเขาจะต้องมีขนาดใบแบบไหนแล้วได้รุ่นแรกด้วยนะครับ ย้อนหลังกลับไปทุเรียนตอนนี้แตกใบอ่อนได้2ชุดใบดังจะเห็นจากนี้นะฮะใบ2ชุดใบจะเป็นสภาพนี้ แล้วในขณะที่เขามี2ชุดใบในวันที่เขาเพสลาด ในวันที่เขาเพสลาด เราจัดการในการให้ฮอร์โมนบังคับ ที่ชาวสวนรู้จักในชื่อว่าพาโคบิวทาโซน นะฮะ ให้ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปในอัตราที่เหมาะสมในวันเวลาที่เขาเป็นใบเพสลาด ใช้เวลาสะสมประมาณ เกือบ2เดือน ใบชุดนี้จะแก่ดำตันจะเห็นว่าเนี่ยไม่มีใบอ่อนไม่มีใบอ่อนก็จะคือเป็นสภาพของใบที่สะสมอาหารพร้อมต่อการออกดอกนี่ไงฮะสภาพใบต้นนี้ต่างกันไหมครับ ต่างกันไหมฮะ สังเกตนิดนะครับว่าจำนวนใบความลึกของใบ ความเข้มของใบ มันจะสู้ต้นแรกไม่ได้ ซึ่งทุเรียนรุ่นนี้ ก็จะไปเก็บเกี่ยวที่เดือน พฤษภาต้น ก็จะเป็นชาวสวนเรียกว่า รุ่นในฤดูกาลหรือรุ่นธรรมชาติราคาก็จะลดหลั่นกันไปยกตัวอย่างถ้าอนุ100อนุ100อนุ180รุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ110 120 บาทอย่างสูงนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้ห่างจากทะเลประมาณ 6-7 กิโลในช่วงมรสุมตั้งแต่เดือนสิงหากันยาที่นี่จะมีลมแรงมาก และปัญหาที่เคยในอดีตที่เคยเสียหายรุนแรงก็คือลมพัดทุเรียนโค่นหมดทั้งแปลง มันจึงเป็นที่มาของการใช้ระบบตอหรือรากหรือทุเรียนเม็ดเนี่ยเอามาปลูกเสริมเพื่อสร้างต้นค้ำยัน อันจะก่อให้เกิดความแข็งแรงไม่ให้โดนลมพัด โค่นล้มได้ง่ายๆการทำต้นทาบหรือการเสริมรากเนี่ย ที่ถูกต้องที่สุดก็คือต้องปลูกวันเดียวกัน เพื่อให้มีสภาพต้นโตใกล้เคียงกันแต่ถ้าเราปลูกต้นจริงไปก่อนแล้วเราเอาต้นทาบมาใส่ทีหลังเนี่ยการเจริญเติบโตไม่ทันกันมันจะมีผลต่อการที่เราจะเอามาเชื่อมติดหรือทาบติดกัน
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร ไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเกษตรดีดี
สมมุติตรงนี้ได้ดอกแล้วก็ดูแลเรื่องดอกปลายดูแลเรื่องดอกบานดูแลเรื่องการติดผลขยายผลดูแลเรื่องหนอนเรื่องยาเรื่องลาเรื่องการขยายผลเรื่องเนื้อ สรุปตัดทุเรียนขาย กำลังจะกลับมาถึงตอนที่ลุงชักนำเรื่องการแตกใบอ่อนแล้วนะ ใช่ไหมเพราะมันจะครบ3ฤดูมันจะมาบรรจบวันที่เราตัดลูกเสร็จ3ฤดูมัน จะวนกันมา มันจะมีมันอุปมาอุปไมยมันเหมือนกับ วิ่งผลัด3คูณร้อยเนี่ยลักษณะ3ฤดูมันก็เหมือนกับ3วิ่งผลัด3คูณร้อยเนาะ ไม้1ไม้2ไม้3มันก็จะวนกลับมาเงี้ยพอไม้3ถ้าไม้1ไม้1วิ่งดีไม้2รับดีวิ่งฉิวไม้3รับดีเข้าเส้นชัยชนะโอเคประสบความสำเร็จขายได้สตังค์ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยวัฏจักรของมันหยาบๆถ้าจะลุงอะไรฟังหยาบๆแบบเนี้ย สิ่งที่ลุงได้ อะไรจาก ประสบการณ์อะไรจากที่ลุงเป็นชาวสวนเนาะ หนึ่ง ลุงมีรายได้ที่มั่นคงซึ่งตรงนี้ คำว่ารายได้ที่มั่นคงเนี่ยไม่ใช่ว่าลุงมีรายได้เยอะแยะมากมายแต่ลุงสามารถเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียนขยายสวนก็มาจากเงินที่ได้จากการทำสวนทุเรียนนะส่งลูกเรียนมีบ้าน <laughs> มีรถขยายสวนก็มาจากรายได้ตรงนี้ แล้วถามว่ารายได้ตรงนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก ถามว่าลุงเคยท้อไหมเคย ทุกคนในอาชีพทุกอาชีพมันจะเคยท้อหมดถูกไหมแต่ในความท้อลุงจะไม่ถอย ถ้าลุงเหนื่อยลุงก็พัก พอลุงไหวลุงก็สู้ต่อทีนี้ ทุเรียนเป็นมันจะมีอะไรที่มากกว่าพืชอื่นๆโดยเฉพาะพืชไร่หรือนาข้าว ทุเรียนเป็นพืชพิเศษคำว่าพืชร้อนชื้นเนี่ย มันชีวิตของเขาจะต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับดินฟ้าอากาศหรือเรียกกันตลกๆว่าเทวดา เจ้าของสวนต้องเก่งแม่นคาดการณ์วิเคราะห์คิดแยกแยะให้ได้ แล้วก็ต้องไปผูกรวมชีวิตเราจะต้องผูกรวมกับเทวดาเพราะนั้นชาวสวนที่เก่งและประสบความสำเร็จจะต้องจูนตัวเองให้สอดคล้องกับ ดินฟ้าอากาศหรือเทวดาให้ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่จูนตรงนี้ปั๊บเราแข็งทื่อเกินไป เราจะสูญเสียอะไรคือต้นทุนที่สูญเปล่า ถ้าในยามเรารบไม่ชนะเราอย่าลุกขึ้นไปสู้เรารอจนกระทั่งว่าธรรมชาติมันเอื้อ ถ้ามันเอื้อมาอะไรปั๊บเราเปิดเกมลุกตรงนั้นเราดูเราใส่ปุ๋ยเราฉีดเราสร้างปัจจัยต่างๆมันก็จะ วัยรุ่นเขาเรียกว่ามันปังเนาะ <laughs> ขออนุญาตใช้ศัพท์วัยรุ่นนิดนึงมันก็จะไปปังได้ถ้าหากว่าเราจับประเด็นในเรื่องดินฟ้าอากาศแล้วก็ปัจจัยการผลิตให้มันสอดคล้องกัน สองการติดตามต่อเนื่อง การติดตามต่อเนื่องอาชีพชาวสวน ต้องในช่วงสำคัญจะต้องติดตามอย่างเช่นยกตัวอย่างตอนนี้สภาพสวนทุเรียนที่ยังไม่ได้ดอกหรือได้ดอกแล้วที่ได้ดอกแล้วก็จะต้องติดตามระวังเรื่องศัตรู ศัตรูยังไม่ลงรายละเอียดเรื่องศัตรูก็จะมีหนอนเรื่องแมลงเรื่องอื่นๆเยอะแยะไปหมดสองการชักนำในเรื่องการออกของชุดที่2ของปีนี้ ตรงนี้สำคัญมากเพราะนี่คือถ้าเราเปรียบเหมือนดอกทุเรียนเป็นขบวนรถเรามีรถโดยสารรถทัวร์สามคันเนี่ย ถ้าคันที่1เราขึ้นทันก็โอเคเราก็รอดแต่ถ้าเราขึ้นไม่ทันเราก็ต้องขึ้นเที่ยวที่2ถูกไหม ถ้าเราขึ้นเที่ยวที่2ไม่ทันเราก็ต้องขึ้นเที่ยวที่3ใน1ปีจะมี3รุ่นใหญ่ๆส่วนรุ่นเล็กๆรุ่นย่อยมันก็จะกระจายกระจายกันไปรวมๆแล้วชุดใหญ่ๆจะมีแค่3รุ่นเอง เพราะฉะนั้นชุดนี้ชุดที่2เนี่ยนี่คือชุดที่2เนี่ยเราจะต้องพิถีพิถันและเฝ้าระวัง เดินดูเช้าเดินดูเที่ยงเดินดูเย็น มันคือกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเราจะให้น้ำอย่างไร เราจะให้ถี่เท่าไหร่เราจะฉีดอาหารให้เขาเมื่อไหร่ถ้าเขาอิ่มแล้วหรือเปล่า ทุกคนจะต้องไปคุยกับต้นไม้ ใช้ศัพท์ภาษาว่าไปคุยกับต้นไม้ต้นไม้ไม่มีปากแต่การคุยกับต้นไม้ก็คือการสื่อสารว่าเขาจะบอกเราเรื่องสีของใบ จำนวนของใบความชูชันของใบ ลุงทำมืออย่างนี้ ความชูถ้าต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงไม่สามารถมีดอกได้คือต้นไม้ที่มีสภาพใบแบบนี้ แต่ถ้าต้นไม้พร้อมที่จะให้ดอกได้คือใบชูชันแบบนี้ใบชันตั้งแบบนี้ ชาวสวนที่ยังประสบการณ์ยังน้อยอยู่ ชาวสวนคิดว่าทุเรียนเนี่ย ก็รู้กันว่ามันเป็นพืชพิเศษพืชที่ทำได้ยากชาวสวนก็จะทุ่มเทแต่เรื่องปัจจัยการผลิต จนเกินกว่าเหตุ ใช้คำนี้เลยนะขีดเส้นใต้เลยนะว่ามันคือบางทีบางคนนะเท่าที่ลุงสัมผัสมามันจะอยู่ในช่องว่าเกินกว่าเหตุ นะ ลุงเล่าถึงตัวลุงนิดนึงนะในตอนที่ลุงกำลังเริ่มจะทำสวนทุเรียนใหม่ๆลุงก็เคยอยู่ในลุงก็ประเมินตัวเองไม่ถูกว่าลุงอยู่ในช่วงไม่ถึงดี หรือกำลังดี หรือเลยดี สุดท้ายคนที่มีความเพียรพยายามอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหนูคิดว่า เราจะถึงเราอยู่ในช่วงไหน กำลังดี ไม่ถึงดีกำลังดี เลยดี ทุกคนจะอยู่ในช่วงเลยดีเพราะ แรงไงฮะ ความตั้งใจที่แรงกล้าเนี่ย มันจะทำให้คิดทุกอย่างแบบเอาแบบ perfect อะ ก็จะทุ่มเทปัจจัยการผลิตอย่างชนิดที่ว่าคืองี้ หนูก็รู้ว่าทุเรียนตอนนี้นะราคามันก็ยังเป็นอะไรที่ราคาดีที่สุดอยู่ เพราะฉะนั้นชาวสวนก็จะไม่ค่อยจะระมัดระวังเรื่องการใส่ต้นทุนจากปัจจัยการผลิต เพราะว่า ราคามันดีราคามันสูงก็จะใส่กันแบบไม่ยั้ง แต่การใส่ต้นทุนแบบนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จังหวะ ถ้าเราไม่รู้ฤดูกาลเราไม่รู้เวลาเนี่ย มันผิดเวลาไงฮะ มันจะผิดเวลา พอมันผิดเวลาปั๊บผลลัพธ์มันจะไม่ตรงที่ความต้องการ เช่นวันนี้เขาต้องการปุ๋ยสูตรนี้แต่เราเอาอีกสูตรมาใส่ปั๊บแทนที่จะได้ดอกมันกลับได้ใบ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ยกตัวอย่างนะ คือการใช้อย่างที่ลุงบอกว่าคิดวิเคราะห์ ประเมินต้นไม้อ่านต้นไม้ว่าณวันนี้เราจะใส่อะไร เราจะฉีดสูตรไหนเราจะใช้ฮอร์โมนกลุ่มไหนตรงนี้ต่างหากที่ อยากจะฝากให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยที่รับช่วงจากมรดกมาจากพ่อแม่มานะ หนูต้อง ใส่ใจเรื่องสรีระเป็นหลัก เรื่องสรีระเป็นหลักคนเราจะดูแลตนจะดูแลตัวเองเราก็จะต้องดูแลก็จะต้องคิดอ่านสรีระว่า ตั้งแต่ทางเดินอาหารจนกระทั่ง ระบบขับถ่ายมันเป็นยังไงแล้วเราจะรู้ว่าเราจะกินอาหารแบบไหนเวลาไหน ส่วนความรู้ต่างๆในโลกโซเชียลปัจจุบันนี้ความรู้ทางโซเชียลเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะก็เลือกเสพเลือกบริโภค กันได้มันอาจจะมีทั้งพอดีทั้งไม่ถึงดีและก็ทั้งเลยดีก็ว่านะ ก็ต้องใช้สติ ใช้สติลุงเคยท้อแท้ลุงเคยบ่นกับตัวเองโอ้โหเราเนาะคงจะทำบุญมาน้อยเกิดมาเป็นลูกชาวสวนคิดแบบนี้จริงๆแต่พอมันไม่มีทางเลือกอื่นก็ศึกษาค้นคว้า อ่านฟัง ทดลองด้วยตัวเองเป็นหนูลองยา ทำงานทดลองด้วยตัวเอง เช่นในอดีตลุงมีทุเรียน100 ต้น ลุงใส่ปุ๋ยไป99เหลืออีกต้นลุงไม่ใส่ลุงฉีดไป99ต้นลุงก็ไม่ฉีด แล้วลุงก็มาทำประเมินว่าไอ้ปุ๋ยตัวนี้ไอ้ยาตัวนี้ไอ้ฮอร์โมนตัวนี้มันได้ผลหรือเปล่า นี่คือเป็นเรื่องที่ง่ายๆสำหรับงานทดลองของลุง คือจุดแข็งของลุงข้อดีของลุงลุงเป็นอาจจะเป็นคนขยันนะไอ้ความจริงๆแล้วลุงก็ไม่ใช่คนขยันแต่ความอยากมีอันจะกินนั่นแหละ มันเป็นตัวบังคับให้ลุงเนี่ยจะต้องขยันพอลุงขยันทีนี้ความขยันอย่างเดียวมันไม่พอ มันจะต้องมีความรู้ มันจะต้องใช้วิทยาศาสตร์นำการเกษตรอันนี้สำคัญนะใช้วิทยาศาสตร์นำการเกษตรขยันอย่างเดียวแต่ไม่มีความรู้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้เราจะหาจากไหนซึ่งปัจจุบันนี้ลุงคิดว่าในโลกปัจจุบันนี้มันได้เปรียบในรุ่นที่ลุงก่อร่างสร้างตัวมาก็คือโลกโซเชียลมันจะเยอะมาก มันจะเยอะมากเราสามารถค้นคว้าเราสามารถเอามาประยุกต์ให้มันสอดคล้องกับเรานะไม่ใช่ว่าเราไป ภาคเกษตรนะลุงจะขอบอกนิดว่า ชุดความสำเร็จ เอาจาก อำเภอนี้จังหวัดนี้แล้วจะยกไปอีกจังหวัดหนึ่งอีกไปอีกอำเภอไปอีกว่ามันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะ นั่นคือชุดความสำเร็จอย่างนั้นมันจะเหมือนกับ เราเรียนรู้แบบนกขุนทอง นึกออกไหมลุงเปรียบเทียบแบบนี้คือเราจำแบบนั้นมันจะจำเหมือนนกขุนทองพอต้นแบบของเรามีอันล้มหายตายจากไป ไม่อยู่ละโลกนี้ไปเนี่ยเราจะไปไม่เป็น แต่ถ้าเราลึกศึกษาให้เชิงลึกเกี่ยวกับหลักสรีระ อยู่ตรงไหนเราอยู่ที่ไหนเราก็จะทำสวนเป็นใช่ไหม นั่นคือการเรียนรู้เรื่องสรีระของพืช
ต้องขอขอบคุณคุณลุงนิรันดร์ระงับใจ เจ้าของสวนลุงนิรันดร์ตำบลกระแจะอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี สำหรับองค์ความรู้เรื่องการทำสวนทุเรียน ที่จะช่วยต่อยอดลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร เพราะรายการเราเชื่อว่าวิถีชีวิตเกษตรกรจะยังอยู่ได้ เพราะคนไทยช่วยกันพัฒนา สำหรับรายการเมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร